Febrile Convulsion ภาวะชักจากไข้สูง สถานการณ์ เด็กอายุ สาม ปี แพทย์วินิจฉัยเป็น Fever Case มีท่าทางอ่อนเพลีย ตาโรย มีไข้ตัวร้อน ร้องกวนตลอดเวลา ตรวจสัญญาณชีพ Temperature สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส Respiratory Rate สี่สิบ ครั้งต่อนาที Pulse Rate แปดสิบแปด ครั้งต่อนาที มารดากำลังจะเช็ดตัวลดไข้ เด็กมีอาการตาลอย
ลูกลูกเป็นอะไรลูกลูก
เช็คเกร็งกระตุกทั้งตัว ไม่เขียว
คุณหมอคะคุณหมอ น้องเป็นอะไรโอ๊ย
กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง บันทึกและประเมินลักษณะของอาการชัก สอง จัดท่านอนราบตะแคงไม่หนุนหมอน สาม เช็ดตัวลดไข้ทันที สี่ ดูแลให้ยาลดไข้ ห้า ดูแลให้ยากันชัก หก ดูแลให้เด็กได้รับออกซิเจน
คุณหมอจะมาให้ยาทางทวารหนักนะคะ เนื่องจากน้องมีอาการชักแล้วก็ไข้สูงน้องไม่สามารถทานรับประทานยาเองได้ค่ะ
คุณแม่คะถ้าน้องมีไข้สูงขึ้นมากๆหรือว่าน้องมีอาการผิดปกติให้คุณแม่รีบแจ้งพยาบาลที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เตรียมให้ความรู้ แนะนำวิธีการปฏิบัติเมื่อเด็กมีไข้สูง หนึ่ง เช็ดตัวลดไข้อย่างถูกวิธี สอง ให้เด็กนอนราบตะแคงหน้า สาม กระตุ้นให้เด็กดื่มน้ำมากๆ ไม่สวมใส่เสื้อผ้าหนา สี่ ไม่ควรเอาวัตถุใดใส่เข้าไปในปากเด็ก ห้า สังเกตอาการขณะชัก ระยะเวลารวมตลอดการชัก หก ถ้าเด็กไม่หายชักภายใน ห้า นาที ควรรีบพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด